สิริ สิริ สิริสามารถนำทางไปสวรรค์ได้ไหม
ได้สิ ไปได้ จะลองไปหรือเปล่าล่ะ แต่กรูไม่รู้ว่ามึงจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่านะ
จริงเหรอ พาไปหน่อยสิ
ตกลงจะไปใช่ไหม
ไปสิไป ใครๆ ก็อยากไปกันทั้งนั้นแหละสวรรค์
มึงเห็นเสาไฟฟ้านั้นไหม มึงเหยียบ 120 แล้วก็หักชนโครมเลย มึงได้ไปแน่ๆ แต่กรูไม่รู้ว่ามึงจะได้ไปสวรรค์หรือนรกนะ